สวัสดีครับ เป็นไงทักทายครีเอเตอร์ ร้องว่าเหนื่อยเหนื่อย เดินมาขาลาก เดินมารองเท้าขาดเป็นคู่ๆ ไปแล้ว ยอดวิวก็ยังไม่ไปไหน ผู้ติดตามก็ยังไม่ถึงกฎถึงเกณฑ์ครับ เหนื่อยก็พัก เหนื่อยก็พัก แต่เราอย่าหยุด พักได้พักเราก็ทำคลิป เหนื่อยเราก็ทำคลิป <laughs> ว่างก็ทำคลิป ไม่ว่างก็พยายามทำคลิปลง สั้นๆ ก็ยังดี ถ้าเราไปศึกษายิ่งรู้เรื่องการหลักการใช้อุปกรณ์ในโทรศัพท์ของเรา ก็ทำให้เรามีความสามารถในการที่จะตัดต่อ จะตัดแต่ง จะทำเป็นไฮไลท์อะไรหลายๆ อย่างเนาะ หรือว่าใช้เสียงที่ตัดการรบกวนนี่ก็เป็น ก็ได้อีกอะเนาะ เคยใช้กันบ้างไหมครับ ไอ้การใช้ตัดเสียงรบกวน ใช้เข้าไปแล้ว ผมเองก็พยายามลองไปทำยังไม่ได้ <laughs> เขาใช้เสียงตัดเสียงสัญญาณข้างนอกรบกวนนะ พูดไปก็จะมีแต่เสียงเรา เสียงนอกจะไม่เข้ามา เคยใช้กันบ้างหรือยังเอ่ย ลองดูนะครับ ลองดู ตัวไหนที่จะเอามาเป็นเครื่องมือที่จะช่วยเราได้ในการทำคลิป เพื่อนเราก็แนะนำอยู่ แต่เราอาจจะยังทำไม่เป็น ก็ต้องศึกษาหาความรู้ในการใช้โทรศัพท์กันนะครับ